สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอนำคำทำนายแบบชี้ชัดสำหรับลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มาฝากค่ะมาดูกันว่าดวงในเรื่องการงานการเงินความรัก และโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ การงาน เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องใช้ความอดทน และความละเอียดในงานที่เกี่ยวกับการดูแลลูกค้า หรือการประสานงานจะเด่นมากคุณ จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ ชี้ชัด มีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ที่ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้า ระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในทีมงาน การเงิน การเงินของคุณในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือมีโชคลาภจากการช่วยเหลือผู้อื่น ชี้ชัด รายรับมั่นคง แต่ควรจัดสรรเงินให้ดี เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด เสริมดวงการเงินด้วยการทำบุญบริจาคอาหารหรือน้ำดื่ม ความรัก คนโสด คุณอาจเจอคนที่น่าสนใจจากงานสังคม หรือการเดินทาง แต่ต้องใช้เวลาทำความรู้จักกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีพัฒนาการที่ดีขึ้น อาจมีการพูดคุยเรื่องสำคัญที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ ชี้ชัด คนโสดควรสังเกตคนใกล้ตัว เพราะอาจมีคนแอบสนใจคุณอยู่ คนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการถกเถียงในเรื่องเล็กน้อย โชคลาภ ดาวโชคลาภของคุณในเดือนนี้ส่งผลดีคุณ อาจได้รับของขวัญหรือเงินพิเศษจากคนใกล้ตัว ชี้ชัด เสริมดวงโชคลาภด้วยการไหว้พระแม่กวนอิม หรือทำบุญเกี่ยวกับสัตว์น้ำ เลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน หรือวันสำคัญในครอบครัวอาจนำโชคมาให้ สรุป เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีโอกาสก้าวหน้าในงานการเงินมั่นคง และความรักพัฒนาขึ้นหากเสริมดวงตามคำแนะนำโอกาสเฮงจะยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามแม่หมอดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายแม่นๆทุกเดือนค่ะสวัสดีค่ะ